สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังทุกๆท่าน ส้มฉุนนิยายเสียงมาแล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ส้มฉุนจะมานิยายเสียงเรื่องในไฟแค้น ท่านผู้ฟังทุกท่าน สามารถหาอ่านนิยายเรื่องในไฟแค้นฉบับเต็มได้ที่เว็บไซต์ tanwalai.com โดย search หานามปากกาต้นอ้อ ท่านก็จะได้เจอกับนิยายทุกเรื่องของต้นอ้อนะคะ พร้อมกันหรือยังคะ เชิญติดตามรับฟัง นิยายเสียงเรื่องในไฟแค้นตอนที่ 10 ความจริงที่ซ่อนอยู่ ผมนั่งอ่านไดอารี่ของแม่ไปเรื่อยๆ ใจผมมันเต้นระรัว ราวกับว่าจะหลุดออกมาจากอก เหลือบมองดูหน้าเปลวตอนนี้ เธอหน้าซีดเผือด เธอคงตกใจกับความจริงบางอย่างในไดอารี่ของแม่ผม ไม่ต่างไปจากผม เปลว เปลวเป็นอะไรหรือเปล่า ถ้าไม่ไหวก็ไม่ต้องอ่านนะ เปลวไปพักเถอะ ไม่เป็นไรหรอก เปลวจะอ่านให้จบ ผมก้มลงอ่านมันต่ออีกครั้ง แม่เล่าถึงตอนที่แม่ทิ้งวสินไว้กับวสันต์แล้วแม่ก็มาเรียนต่อ ตอนนั้นพ่อประพงษ์กับนาคณาสานความสัมพันธ์ถึงขั้นที่จะแต่งงานด้วยกันแล้ว แม่ทำตัวเป็นปกติ ไม่แสดงท่าทียินดีหรือยินร้าย แม่ไปขอโทษนาคณากับทุกเรื่องที่แม่เคยทำแย่ๆใส่ นาคณาก็ยกโทษให้ และกลับมาเป็นเพื่อนกันอีกครั้ง ก่อนวันแต่งงานของประพงษ์และคณา2 อาทิตย์ เพื่อนๆต่างจัดงานปาร์ตี้สละโสดให้กับประพงษ์และคณา แม่วางยาใส่ประพงษ์จนได้เสียกันในที่สุด สร้างความเสียใจให้กับนาคณาเป็นอย่างมาก คณายกเลิกการแต่งงานกับประพงษ์ทันที สุดท้ายแม่ก็ท้องอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ท้องกับพ่อประพงษ์พ่อต้องรับผิดชอบแม่ แม่รู้อยู่เต็มอกว่าพ่อรักน้าคณาและไม่เคยลืม อยู่ด้วยกันแต่ตัว แต่สุดท้ายใจของคุณก็อยู่กับมัน อีคณา แม่อธิบายถึงความรู้สึกว่าแม่เจ็บปวดหัวใจทุกครั้ง พ่อไม่เคยสนใจแม่เลย แม่ร้องไห้ทุกวัน รอคอยพ่อกลับบ้าน พอแม่คลอดผมออกมา พ่อก็สนใจแต่ผม ไม่สนใจแม่เลย ฉันอยากได้ยินคำว่ารักจากปากคุณสักครั้ง จะได้ไหมประพงษ์และคำตอบที่แม่ได้จากพ่อทุกวันก็คือ ไม่มีวัน ไม่มีวันรัก และไม่คิดจะรักด้วย ทุกวันนี้ทนอยู่ก็แค่เพราะลูกเท่านั้น แม่ร้องไห้เสียใจมากทุกวัน แม่กลับไปหาลูกอีกคน แต่ตอนนั้นพ่อของวสินย้ายบ้านไปที่อื่นแล้ว แต่พ่อของวสินก็ยังส่งรูปถ่ายของวสินมาให้แม่ดูตลอด แม่เก็บมันเอาไว้อย่างดีทุกใบ ทุกครั้ง และแล้วนาคณาก็หายไปพร้อมกับผักบุ้งคงจะกลับไปอยู่บ้านนอกที่โคราช ทั้งสองคนเป็นฝาแฝดกัน แม่ดีใจมากที่นาคณาไปอยู่ที่อื่น พ่อจะได้หันมาสนใจแม่เสียที แต่เปล่าเลย พ่อไม่สนใจแม่มากกว่าเดิม พูดจากันน้อยลง ทีแรกผมคิดว่าพ่อกับแม่ทั้งสองคนเป็นคนพูดน้อย ผมไม่คิดว่าจะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น ทำไม ทำไมคุณถึงห่างเหิน ทำไมคุณถึงใจร้ายกับจีขนาดนี้คะ คุณจะเย็นชาใส่ฉันไปถึงไหน และคำตอบที่ได้ก็คือ คุณใจร้ายกับผมก่อน ผมไม่เคยรักคุณเลย และแม่กับพ่อก็ห่างเหินกันแบบนี้ตลอด จนผมเริ่มโตขึ้น พ่อไม่อยากให้ผมเป็นเด็กมีปัญหา เลยตกลงกับแม่ว่า เขาทั้งสองคนจะแสดงละครต่อหน้าผม ผมถึงกับปล่อยโฮออกมาอย่างอัดอั้น ผมไม่เคยคิดเลยว่า ระหว่างพ่อกับแม่จะมีเรื่องราวแย่ๆในอดีตมากมายขนาดนี้ แม่ดีใจทุกครั้งที่พ่อบอกรักแม่ต่อหน้าผม ถึงมันจะเป็นการหลอกตัวเองทุกครั้งก็ตาม แต่แม่ก็ดีใจที่ได้ยินมัน หลายปีผ่านไป ผมโตขึ้นและเข้ามหาลัย วศินก็กลับมาอีกครั้ง และเรียนที่เดียวกับผม แม่เจอกับวศินตอนที่ผมพาเปลวและวศินมาที่บ้าน แม่มอง แม่ก็รู้แล้วว่าวศินชอบเปลวมาก จะทำยังไงดีล่ะ ลูกทั้งสองคนรักผู้หญิงคนเดียวกัน แม่ไม่อยากให้ใครสักคนต้องเจ็บ แม่บรรยายว่าแม่เจ็บปวดทุกครั้งที่เห็นวศินมาบ้านกับเปลว เปลวรักผม แม่เองก็สงสารวศินที่รักเปลวข้างเดียว จนกระทั่งแม่ได้เจอกับน้าคะน้าโดยบังเอิญ มันทำให้แม่ได้รู้ว่าเปลวเป็นลูกของแม่คะน้า ที่พ่อกลับบ้านดึกดื่นทุกวันช่วงนั้น อ้างว่าติดประชุม ติดลูกค้า แม่ไม่เชื่อ แม่คิดว่าพ่อต้องไปหาน้าคะน้าแน่นอน แม่เริ่มไม่สบายหนักขึ้นเรื่อยๆ จนวันหนึ่งที่แม่ได้ยินพ่อคุยโทรศัพท์กับน้าคะน้า แม่คับแค้นใจทุกครั้งที่ได้ยินมัน อย่าหวังว่าจะมีความสุขเลยนะ ฉันจะทำให้แกทุกข์เหมือนที่ฉันเคยทุกข์ ผมอ่านไดอารี่มาจนถึงหน้าสุดท้าย ก่อนที่จะปิดมันลงไป เรื่องราวในไดอารี่เล่มของผมเล่าถึงเรื่องราวความเจ็บปวดแสนสาหัสของแม่ ผมเองก็เจ็บปวดไม่ต่างกัน โทรศัพท์ของผมมันสั่นรัวๆ ผมหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาพร้อมกับกดรับ เป็นนักสืบที่ผมให้ตามสืบเรื่องคนที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ ว่าไง ได้เรื่องแล้วครับนาย รู้แล้วใช่ไหมว่าใครอยู่เบื้องหลัง ครับนาย ผมจับไอ้ห้าตัวนั้นได้แล้ว นายช่วยมาถามเถอะว่ามันคือใคร ที่ไหน ตึกร้างที่เกิดเหตุครับ ได้ ผมวางโทรศัพท์ก่อนที่จะหันไปคุยกับเปลว ตอนนี้เธอนั่งน้ำตาคลออยู่ แววตาของเธอมีแต่ความเจ็บปวด เป็นอะไรหรือเปล่าเปลว เปล่า พลจะไปที่ตึกร้างที่เกิดเหตุ นักสืบจับคนร้ายได้แล้ว เราจะได้รู้เสียทีว่าใครเป็นผู้จ้างวานทำร้ายเปลว เปลวไปกับพลนะ ไม่ไป เธอพูดเสียงเรียบๆ เสียงสั่นๆ งั้นพลไปก่อนนะ เดี๋ยวพลกลับมา จ้ะผมรีบเดินทางออกจากบ้านทันที ไดอารี่ที่อยู่ในมือของเปลวกนก ไดอารี่เล่มนี้ จดไปได้ไม่ถึงครึ่งเล่ม แต่เนื้อหาข้างในมันทำให้เราตกใจไม่น้อย และแล้ววันนี้ฉันก็ได้เจอเพื่อนเก่าโดยบังเอิญ หายไปตั้งหลายปี น่าจะหายไปจากโลกนี้เลยเสียดี อีมานหัวใจ เราอ่านไปเรื่อยๆ เนื้อหาข้างใน แม่สจีเขียนบรรยายถึงความเจ็บปวดในหัวใจ ที่พ่อประพงษ์ไม่สนใจใยดี แม่สจีเลยสักนิด ความแค้นมันแน่นอก เมื่อสามีที่รักที่สุดได้เจอกับแม่คะน้าโดยบังเอิญ แม้จะพยายามคาดคั้นสามีว่าไปไหนมา แต่พ่อประพงษ์บอกไปทำงาน ติดประชุม มีนัดทานข้าวกับลูกค้า ทั้งๆที่แม่สจีได้ยินพ่อประพงษ์คุยโทรศัพท์กันอยู่กับแม่คะน้ายามเจ็บป่วย พ่อประพงษ์ก็ไม่เคยสนใจ แม่สจีเฝ้ารอคอยพ่อประพงษ์ทุกวัน แต่พ่อประพงษ์ไม่สนใจเลย และแล้วความอดทนก็สิ้นสุดลง เมื่อลูกชายทั้งสองคนรักผู้หญิงคนเดียวกัน และผู้หญิงคนนั้นเป็นลูกสาวคนที่ได้รับความรักไปจากพ่อประพงษ์ทั้งหมด นั่นก็คือ เปลวกนก เราคือลูกแม่คะน้า แม่คะน้าคือแฟนเก่าของพ่อประพงษ์ และวสินทร์เป็นลูกของแม่สจีอีกคน เรารู้สึกตกใจกับความจริงที่ได้รู้ ถึงกับมือสั่นทันที เป็นอะไรหรือเปล่า ถ้าไม่ไหวก็ไม่ต้องอ่านนะเปลว เปลวไปพักเถอะ ไม่เป็นไร เปลวจะอ่านให้จบ เราตั้งหน้าตั้งตาอ่านต่อ แม่สจีทุกข์ใจทุกครั้งที่เห็นวสินมองเรา และวสินรักเราข้างเดียว เพราะเรารักชุมพล แม่สจีแค้นเคืองใจพ่อประพลทุกครั้งที่ไปตามจีบแม่คะน้า ใจฉันมันไม่มีความสุขเลยสักครั้ง และฉันจะทำให้แกเจ็บเหมือนกับที่ฉันเจ็บ แม่สจีเริ่มวางแผนที่จะทำให้แม่คะน้าเจ็บ จุดอ่อนของแม่คะน้านั้นก็คือเรา แม่สจีต้องการให้เราเจ็บปวดที่สุด คนเป็นแม่ก็ต้องเจ็บปวดยิ่งกว่า และแล้วเหตุการณ์ก็เป็นใจ เมื่อลูกสาวของแกดันมานอนกับลูกชายฉัน ลูกแกมันไม่ได้รักวสินแต่รักชุมพล แต่มันดันเสือกไปนอนกับวสินการที่แกได้เห็นลูกสาวของแกเจ็บปวด วิ่งตามง้อลูกชายฉัน มันเป็นอะไรที่โคตรสะใจ และแล้วความอดทนก็สิ้นสุด เมื่อพ่อประพงษ์เจอแม่คะน้าและโทรจีบแม่คะน้าทุกวัน ประพงษ์ยิ่งไม่สนใจแม่สจีมากกว่าเดิม คุณจะไปไหน ไปหาเมียน้อยใช่ไหม แม่สจีได้แต่ถามย้ำพ่อประพงษ์ทุกวัน พ่อประพงษ์เริ่มโวยวาย แม่สจีเริ่มรุนแรง ตบตีพ่อประพงษ์เพราะความหึงหวง และพ่อประพงษ์ได้ลงไม้ลงมือกับแม่สจี กลายเป็นความเครียดแค้นจริงจังในหัวใจของแม่สจี ยิ่งเพิ่มพูนมากยิ่งขึ้น แม่สจีได้จ้างผู้ชายให้ไปรุมข่มเหงเรา ลูกสาวแกต้องตายทั้งเป็น แกจะได้รู้สึกยังไงล่ะคะนาถ้าได้รู้ว่าคนที่รักที่สุดจ้างคนรุมข่มเหง เมื่อสจีอ้างว่าชุมพลเป็นผู้ว่าจ้าง เราถึงกับมือสั่นหน้าซีด คนที่จ้างคนมารุมข่มเหงเราก็คือแม่สจี แม่สจีฆ่าหลานแท้ๆของตัวเอง เราพยายามกลั้นน้ำตาเอาไว้ ไม่ให้ไหลรินออกมา ตอนนี้ในใจของเรามันเจ็บปวดเหลือเกิน เป็นอะไรหรือเปล่าเปลว เปล่า เราพยายามปรับเสียงเรียบ แต่มันก็ยังสั่นอยู่ดี พลจะออกไปตึกร้างที่เกิดเหตุ นักสืบจับคนร้ายได้แล้ว เราจะได้รู้เสียทีว่าใครเป็นผู้จ้างวานทำร้ายเปลว เปลวไปกับพลนะ ไม่ไป งั้นพลไปก่อนนะ เดี๋ยวพลจะกลับมา จ้า ชุมพลเดินออกจากห้องไป เราปล่อยโฮออกมาอย่างหนักหน่วง แม่ของเขาจ้างคนทำร้ายเราจนแท้งลูก น้ำตามันไหลรินออกมาราวกับเม็ดฝน เราคงจะใช้ชีวิตร่วมกับผู้ชายที่เป็นลูกของคนใจร้ายไม่ได้หรอกนะ เราไม่รู้จะดำเนินชีวิตต่อไปได้อย่างไร เราอยากจะไปที่ไหนสักแห่ง อยู่คนเดียวเงียบๆ เราไม่อยากจะตอกย้ำเรื่องราวในอดีต ให้ใจมันเจ็บไปมากกว่านี้อีกแล้ว เพราะที่มันเป็นอยู่ทุกวันนี้ มันก็เจ็บเกินใจจะอดทนแล้ว เราปิดปากตัวเองก่อนที่จะปล่อยโฮออกมาอีกครั้ง ตอนนี้ใจมันเจ็บ ราวใจจะขาดร้อนๆ เสียงเคาะประตูดังขึ้น เราปาดน้ำตาที่ไหลรินอาบแก้ม ก่อนที่จะปรับสีหน้าเรียบๆ แล้วเดินมาเปิดประตู เจอกับแจ๋วยืนอยู่หน้าห้องถือของบางอย่างเอาไว้ มีอะไรหรือเปล่าแจ๋ว แจ๋วเอาของที่คุณพลสั่งซื้อมาให้ค่ะ แจ๋วยื่นถุงที่ตรวจครรภ์ให้กับเรา เรารับมาก่อน ก่อนที่จะยิ้มฝืนๆให้ ขอบคุณนะ คุณเปลวไม่สบายหรือเปล่าคะทำไมคุณเปลวตาแดงๆคะ หรือว่าคุณเปลวร้องไห้ เปล่าจ้า ฝุ่นมันเข้าตาน่ะ แจ๋วมีอะไรก็ไปทำเถอะจ้า เราปิดประตูก่อนที่จะหยิบที่ตรวจครรภ์ขึ้นมา แล้วเดินเข้าไปในห้องน้ำก่อนที่จะฉี่ใส่ถาด จากนั้นก็จุ่มที่ตรวจครรภ์ลงไป รอผลสักครู่ด้วยความร้อนรนมันขึ้นมา2 ขีด เราแทบทรุดลงกับพื้น ตอนนี้เรากำลังตั้งท้อง แม่จะดูแลหนูให้ดีที่สุดนะ แม่จะไม่ยอมเสียหนูไปอีกแล้ว
เราโยนที่ตรวจครรภ์ลงในถังขยะ
เรารีบเก็บของใส่กระเป๋า เราไม่อาจจะทนอยู่ที่นี่ต่อไปได้อีกแล้ว ไม่ไหว ไม่ไหวจริงๆ ชุมพลเมื่อมาถึงตึกร้างด้วยความเร่งรีบ ลูกน้องของผมที่จับพวกมันทั้ง5 คนเอาไว้อยู่ในตึกนั้น ผมไม่ลืมที่จะหยิบมัจจุราชออกมาจากรถ จากนั้นก็เดินเข้าไป พวกมันถูกมัดแขนไขว้หลังเอาไว้ มันบอกหรือยังว่าใครเป็นคนจ้างวาน ยังเลยครับนาย ดี ปากแข็งให้ตลอดนะ เวลาจัดการขั้นเด็ดขาด ฉันจะได้ไม่รู้สึกผิด ผมลั่นไกใส่คนหนึ่ง กระสุนเข้าที่ต้นขาของมันพอดี ส่วนคนที่เหลือตัวสั่นเป็นเจ้าเข้าทันที เลือดสดๆไหลรินออกมาจากต้นขาของมัน มันร้องดังลั่นด้วยความเจ็บปวด เจ็บ เจ็บใช่ไหม รู้หรือไม่ว่าเมียของฉันก็เจ็บเหมือนกัน แค่บอกความจริง มันจะยากอะไรวะ ผมตวาดพวกมันอย่างโมโห ผมเสียเวลากับพวกมันมามากพอสมควรแล้ว ไม่บอกใช่ไหม ถ้างั้นก็ตายเสียเถอะ ผู้หญิงที่ชื่อสจี แม่ของคุณครับ นี่แกพูดบ้าอะไร แม่ฉันจะจ้างพวกแกมารุมข่มเหงเมียฉันทำไม เธอบอกว่าเธอเกลียดคนชื่อคณะ เธออยากให้ผู้หญิงคนนั้นเจ็บปวด ถ้าลูกสาวเจ็บปวดเหมือนตายทั้งเป็น คนเป็นแม่ก็จะเจ็บปวดยิ่งกว่าครับ ผมแทบไม่อยากจะเชื่อหูตัวเอง มือมันสั่นขึ้นมาดื้อๆ แม่เป็นคนจ้างคนไปรุมข่มเหงเปลวและทำร้ายเธอจนเธอแท้งลูก แม่ฆ่าหลานตัวเอง ขอบตาผมมันรื่นด้วยน้ำตา ก่อนที่มันจะไหลรินออกมา ไม่คิดว่าแม่จะทำเรื่องเลวร้ายขนาดนี้ และแล้วโทรศัพท์ของผมมันก็สั่นรัวๆ พร้อมกับเสียงเรียกเข้า เอ๊ะ เป็นเบอร์ที่บ้านนี่ ผมรีบกดรับทันที มีอะไร แจ๋ว คุณพลคะ คุณเปลวไปไหนไม่รู้ค่ะ แจ๋วจะเอาขยะไปทิ้ง เห็นที่ตรวจครรภ์ที่มันขึ้น2 ขีดค่ะ หาดูทั่วหรือยังแจ๋ว หาทั่วแล้วค่ะ กระเป๋าเธอก็ไม่อยู่นะคะ ได้ได้ ฉันจะไปเดี๋ยวนี้ล่ะ ค่ะ ผมรีบวางสายก่อนที่จะหันไปสั่งลูกน้อง ผมไม่มีเวลาแล้วตอนนี้ ผมต้องรีบหาเธอให้เจอ ผมคิดว่าเธอคงจะรู้ความจริงแล้ว ตอนนี้เธอคงกำลังจะหนีผมแน่ๆ แม่ทำเรื่องเลวร้ายขนาดนั้นกับเธอ เธอคงจะเกลียดผมเหมือนที่เธอเกลียดแม่ผมไปแล้วแน่ๆ ผมไม่ผิด ผมไม่ยอมให้เธอหนีหรอก คุณชุมพลครับ แล้วคนพวกนี้จะเอายังไงดีครับ แล้วแต่คุณเลยนะ ครับนาย ผมรีบเดินออกมาจากตึกนั้นทันที เธอคงจะไปไหนได้ไม่ไกล ผมคิดว่าเธอต้องไปบ้านหลังเก่า บ้านที่เธอเคยอยู่กับแม่คณะแน่ๆ เมื่อผมเดินมาถึงรถ เสียงร้องดังไปทั่ว พร้อมกับเสียงปืน ผมยอมรับว่าผมเสียใจที่แม่ของผมเป็นผู้จ้างวานคนให้ไปทำร้ายเปลว แต่จะให้ผมปล่อยเธอไป เพราะความผิดที่แม่ทำแบบนั้นไม่มีทาง ผมจะไม่ยอมเสียเธอกับลูกเป็นครั้งที่สองแน่นอน ผมรีบบึ่งรถไปที่บ้านหลังนั้น รอบๆบ้านเงียบสนิท ผมเลยตัดสินใจ บิดลูกบิดเข้าไปในบ้าน ประตูไม่ได้ล็อก แสดงว่ามีคนอยู่ ผมเดินตรงไปที่ห้องนอนของเธอทันที ภาพตรงหน้า เธอนั่งหันหลังให้ผม ส่วนมือของเธอหาของในกระเป๋า เธอกลับมาเอาพาสปอร์ตและรูปของน้าคณาเธอตั้งใจจะไปเมืองนอก เธอตั้งใจจะหนีผม ใจร้ายจริงๆ เปลว ว้าย เธอกรีดร้องด้วยความตกใจ เมื่อผมสวมกอดจากทางด้านหลัง ผมกอดเธอเอาไว้แน่น ราวกับว่ากลัวว่าเธอจะหายไป ต่อให้เธอทุบตีหรือทำร้ายผม ผมก็จะไม่มีวันปล่อยเธอให้หลุดมือไปแน่นอน จะหนีพลไปไหน ปล่อยฉัน เธอดิ้นพันละวัน ผมกอดเธอแน่นกว่าเดิม ไม่ปล่อย เปลวรู้ความจริงแล้วใช่ไหม เปลว เปลวอย่าหนีพลไปเลยนะ นายเป็นลูกของคนใจร้าย จะให้ฉันใช้ชีวิตร่วมกับนายได้ยังไง เสียงเธอสั่นปนสะอื้น น้ำตาไหลรินออกมา ผมรู้ว่าเธอเจ็บปวด ผมเองก็เจ็บไม่ต่างจากเธอ มันเป็นความแค้นของผู้ใหญ่นะเปลว พลไม่ได้มีส่วนร่วมหรือมีส่วนเกี่ยวข้องอะไรเลย เปลว เปลวต้องแยกแยะสิ เรามาเริ่มต้นใหม่ด้วยกันนะ ไม่ ไม่ ฉันขออยู่เงียบๆคนเดียวเถอะ นาย นายช่วยหายไปจากชีวิตฉันสักพัก ขอให้ฉันได้ทบทวนอะไรบางอย่าง ฉันยังทำใจไม่ได้จริงๆ พลทำไม่ได้ ฉันขอร้อง ฉันขอร้องแล้วนะ ผมคลายกอด ก่อนที่จะจับเธอ หันหน้ามาหาผม ผมปาดน้ำตาที่แก้มของเธอเบาๆ ผมรู้ว่าเธอกำลังเสียใจมาก ผมเองก็เสียใจไม่แพ้กัน ที่ผู้ร้ายกลายเป็นแม่ของผมเอง ต้นเหตุเรื่องเลวร้ายทั้งหมด พลทำไม่ได้จริงๆ พลขอโทษ พลปล่อยเปลวไปไม่ได้จริงๆ ไอ้บ้า เธอตวาดผมเสียงดัง ต่อให้ด่า ต่อให้ตีผม ผมก็จะไม่หนีไปไหน ผมจะไม่ยอมเสียเธอไปอีกแล้ว เปลวกนก ด่าให้เต็มที่เลยเปลว ถ้าต้องแลกกับเปลวยอมอยู่กับพล พลยอมให้เปลวด่าได้ตลอดชีวิต ถ้าเป็นนาย นายจะยอมใช้ชีวิตกับลูกคนใจร้ายที่ทำร้ายฉันจนแท้งลูกไหม นายคิดว่าฉันจะทำใจได้ไหมล่ะ เธอพูดเสียงสั่นปนสะอื้น ผมรู้ว่าเธอเจ็บปวด ผมเองก็เจ็บปวดไม่ต่างกัน ถ้าเป็นพล พลจะก้าวผ่านมันไป นั่นมันอดีตนะเปลว เปลวต้องก้าวผ่านมันมาให้ได้ เราจะจับมือและก้าวผ่านมันไปด้วยกัน แต่เปลว เปลวทำไม่ได้ เปลวทำไม่ได้จริงๆ เปลวขอไปอยู่คนเดียว ทบทวนเรื่องราวต่างๆก่อนได้ไหม ไม่ได้ นายเห็นแก่ตัว ชุมพล เปลวก็เห็นแก่ตัวเหมือนกัน ผมโพล่งออกไปทันที เปลวใช้มือปาดน้ำตาที่แก้ม พร้อมกับมองหน้าผม ตาเขียวปัด ฉันเห็นแก่ตัวตรงไหน เธอตวาดผมเสียงดัง เมื่อกี้ยังร้องไห้อยู่เลย ตอนนี้เปลี่ยนเป็นโมโหเสียแล้ว หลายอารมณ์จริงๆ เมียเรา ก็เปลวจะพรากพ่อพรากลูกไป พลก็รักลูกเหมือนกันนะ เปลวจะหนีจากพลไป มันก็ไม่ต่างอะไรจากคนที่เห็นแก่ตัวหรอกนะ นายรู้ได้ยังไงว่าเปลวท้อง เธอมองหน้าผมด้วยความอึ้ง ความลับมันไม่มีในโลกหรอกนะ ไม่ว่าจะเรื่องอะไร เรามาช่วยกันสร้างครอบครัวให้อบอุ่น ไม่ดีกว่าหรือเปลว แต่ เปลวไม่อยากอยู่กับพล แล้วลูกล่ะ ลูกเขาต้องการพ่อนะเปลว อีกอย่าง เรื่องทั้งหมด พลก็ไม่ได้ผิดเลยนะ เปลวหนีพลไปก็ทุกข์ เราทำร้ายกันมามากแล้วนะเปลว เราใช้เวลาเกลียดกันมาตั้งหลายปี เพราะคนอื่น เราสองคนมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยกันเถอะนะ ผมมองหน้าเปลวด้วยสายตาออดอ้อน และอ้อนวอน ผมไม่อยากเสียเธอกับลูกไปจริงๆ เปลวร้องไห้ออกมาอีกครั้ง เมื่อผมพูดจบ เปลว เปลวจะไป ปล่อย ปล่อยเปลวไปเถอะ จบตอนที่ 10 ความจริงที่ซ่อนอยู่ ในนิยายเสียงเรื่องในไฟแค้น อย่าลืมนะคะ โปรดติดตามตอนต่อไปในตอนอวสานสำหรับวันนี้ ส้มฉุนขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ